ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่ยก็จะมาพูดในเรื่องของทุนรัฐบาลญี่ปุ่นในรูปแบบ Embassy Recommendation หรือว่าแบบสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับ ในประจำปีการศึกษา 2565 หรือว่าปี 2022 ซึ่งตอนนี้มีการประกาศรายละเอียดการรับสมัครต่างๆ ในเว็บไซต์ของสถานทูตแล้ว ถ้าหากว่าใครมีความสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมไปอ่านรายละเอียดต่างๆ กันได้นะครับ แต่สำหรับวันนี้หนุ่ยก็จะมาพูดในเรื่องเจาะลึกไปส่วนของ Research Student ก่อนนะครับ เพราะว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นนะครับ ถ้าหากว่าถามว่าก่อนหน้านี้หนุ่ยก็เคยพูดไปแล้วนะครับ ว่าการประกาศรับสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ประเภทใช่ไหมก็จะมีระดับปริญญาตรีนะครับที่เปิดรับสมัครแล้ว วิทยาลัยเทคโนโลยี วิทยาลัยฝึกอบรมวิชาชีพนะครับ แล้วก็อันนี้แหละก็คือในส่วนของนักศึกษาวิจัยที่หนุ่ยจะพูดในวันนี้นะครับ ซึ่งนักศึกษาวิจัยเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นช่วงในการเตรียมตัวนะว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปสู่ระดับปริญญาโทปริญญาเอกเขาก็จะมีช่วงเวลาให้เราเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วย แล้วก็จะมีช่วงเวลาให้เตรียมตัวในส่วนของงานวิจัยต่างๆ ก่อนที่จะสอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อทุนขยายทุนต่อไป คุณสมบัติก็เป็นคนไทยนะครับ แล้วก็จบการศึกษาระดับปริญญาตรี หรือว่ากำลังศึกษาอยู่มีเกรด 3.25 ขึ้นไป ไม่ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าถ้าหากว่าเกรดอยู่ในระหว่าง 2.8 ถึง 3.24 นะครับ จะต้องมีผลสอบภาษาญี่ปุ่นที่เป็น JLPT หรือว่า EJU อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเกณฑ์ ในส่วนของเกรดแต่ละอันว่าจะต้องมีคะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบ N2 N1 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องไปดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้เองนะครับ แต่ในส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาโฟกัสนะว่าอะไรที่มันแบบเหมือนเดิมหรืออะไรที่แตกต่าง เริ่มจาก Field of Study เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่าง Social Science and Humanities A ก็จะเป็นพวกกฎหมายการเมือง การศึกษา จิตวิทยา ภาษา ประวัติศาสตร์ Media and Communication Music Fine Arts เหมือนเดิมนะครับ Social Science and Humanities ก็จะเป็นเศรษฐศาสตร์ แล้วก็พวก Business ต่างๆนะครับ Natural Science เป็นอันดับที่ 3 ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี Engineering สถาปัตยกรรมศาสตร์แล้วก็พวกการแพทย์เกี่ยวกับพวกสายสุขภาพก็จะอยู่ในนี้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ ด้วยจากว่าสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันนะครับเขาก็เลยมีการตอบสนองในส่วนตรงนี้โดยการที่ยกเลิกในส่วนของ written examinations หรือว่าการสอบข้อเขียน มันก็จะหายไปในส่วนของการสอบข้อเขียนของ Research Student นะครับ เพราะฉะนั้น ในปีนี้การสอบข้อเขียนไม่มี เราก็จะต้องไปเน้นย้ำในส่วนอื่นเพิ่มเติมนะครับ เขาก็มีการเขียนเน้นเข้ามาว่า ผู้สมัครนะครับจะต้องมีคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะครับ ในส่วนของ Japanese หรือว่า English Language Ability นะครับเขาใช้คำว่า or นะครับ หรือคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีทั้งสองอย่าง แต่ว่าเราจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าผ่านตามเกณฑ์ที่เขาเคยกำหนดเอาไว้นะครับ Japanese นะครับ ก็คือพวกJLPT Japanese Language Proficiency Test เนี่ย ก็จะเป็น Level 1 หรือ Level 2 หรือว่าอื่นๆนะครับ ตามที่สามารถเทียบเท่ากันได้ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ 2 ก็คือ English Ability นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วในส่วนของ English Ability ก็คือต้องมีผลที่เทียบเท่ากับ CEFR ขั้น B2 ขึ้นไปนะครับ ขั้น B2 ขึ้นไป ซึ่งเขาก็มีตัวอย่างมาให้ เช่น TOEFL IBT ต้อง 79 คะแนนขึ้นไป IELTS จะต้อง 6.0 คะแนนขึ้นไป เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะทุกคนจะต้องเตรียมในส่วนตรงนี้ หนุ่ยเข้าใจนะครับว่าในปัจจุบันนี้การสอบวัดระดับภาษาในประเทศไทย ตอนนี้ก็อาจจะทำยากนิดนึง อาจจะมีการปิดการเปิดอะไรอย่างไรกันบ้าง แต่ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เขา requirement มานะครับ ก็สิ่งที่เขาต้องการมา <laughs> เราก็ต้องเตรียมตัวตรงนี้ให้เต็มที่เนาะครับ เพราะว่าในเมื่อมันไม่มีการสอบข้อเขียน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราผ่านเกณฑ์ หรืออีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรามีความโดดเด่นขึ้นมา อาจจะมากกว่าคนอื่น หรือว่าเป็นที่น่าสนใจอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ application documents นะครับ เขาจะให้ส่งภายในวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2021 เวลา 3 โมงจะต้องไปถึงที่สถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเผื่อเวลาการส่งนะครับ คราวนี้เอกสารในการสมัครไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ก็จะมีในส่วนของ application form ใช้ฟอร์มปี 2022 แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะดูลักษณะเหมือนตัวอย่างในการกรอกอะไรเงี้ยสามารถที่จะไปดูคลิปวิดีโอในปีก่อนของหนุ่ยได้นะครับ ซึ่งหนุ่ยได้แบบทำการรีวิวในส่วนของตรงนี้ application form เอาไว้นะครับ ก็แต่ว่ามันอาจจะเป็นฟอร์มของปีก่อน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะดูเป็นแนวทางไว้สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ อันที่ 2 ก็คือรูปถ่าย 4.5 คูณ 3.5 ต้องเป็นตามนี้เป๊ะนะครับ upper body ก็คือท่อนบนนะครับ full face นะครับ เต็มหน้า ไม่หมวกนะครับ ไม่ใส่หมวก แล้วก็ถ่ายในช่วงเวลา 6 เดือนนะครับ แล้วก็อันที่ 3 นะครับ Field of Study and Research Plan อันนี้สำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆสำหรับคนที่จะไปเรียนต่อ เราจะต้องมีแผนชัดเจน เล่า storytelling ที่ดี มี motivation ที่ใส่ลงไปในนั้นนะครับ คือ motivation คือเหมือนแรงบันดาลใจทำไมเราต้องไปเรียนที่ญี่ปุ่น หรือทำไมที่ญี่ปุ่นถึงจะต้องการเราเข้าไปเป็นนักเรียนของเขาอะไรเงี้ย ถ้าหากว่าใส่ในส่วนของข้อมูลแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ออกไปได้ เห็นภาพชัดเจนเป็นรูปธรรมนะครับหนุ่ยเชื่อว่า Field of Study และ Research Plan ของคุณจะต้องเป็นที่ต้องตาต้องใจสำหรับคณะกรรมการ แล้วก็อยากจะหยิบยกคุณให้เป็นนักศึกษาทุนรัฐบาลญี่ปุ่นอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ใช้ฟอร์มของปี 2022 เช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือ Placement Preference Application Form นะครับ มันก็จะมีในส่วนของ ว่าเราอยากจะไปเรียนกับอาจารย์ท่านไหนอะไรอย่างไรนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่าทางรัฐบาลทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องติดต่อหรือได้รับการตอบรับจากอาจารย์ก่อนการสมัครทุนนะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะคาดการณ์ไว้ก่อน ไปหาข้อมูลก่อนว่าอาจารย์ท่านไหน เกี่ยวกับด้านอะไร แล้วเราก็เอามากรอกนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทักทายหาอาจารย์ก่อนแล้วแบบว่าอาจารย์ได้โปรดรับผมเข้าไปเป็นสมาชิกใน lab อันนี้ยังไม่ต้องนะครับ อันนี้มันต่างจากในรูปแบบของ University Recommendation เนาะโอเค แล้วก็อันต่อมานะครับ เอกสารต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Academic Transcript อันนี้เป็นเรื่องทั่วไปแล้ว Certificate of Graduation Certificate of University Enrollment นะครับ อันนี้เป็นทั่วไปมากๆ Abstract of Thesis นะครับ จะต้องมีนะครับ Abstract of Thesis แล้วก็ ในส่วนของข้อ 9 ข้อ 10 นะครับ เป็น Certificate of English Language Proficiency with Score แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นผลสอบภาษาญี่ปุ่นเนาะ if applicable นะครับ ถ้าหากว่ามีก็ submit เข้าไปนะครับ ถ้าหากว่ามีก็ submit เข้าไป แต่ยังไงก็ดีนะครับ ในปีนี้นะสำคัญมากๆ ยังไงก็จะต้อง submit นะครับ อย่างน้อยต้องมีภาษาอังกฤษแหละ แต่ว่าถ้าหากว่าใครที่จะต้องมีเงื่อนไขของเรื่องเกรด ก็จะต้อง submit ภาษาญี่ปุ่นละนะครับ คราวนี้ก็ นอกจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการส่งมีกำหนดการอะไรต่างๆ และ ถ้าหากว่ามีคนถามในส่วนของ medical certificate นะครับ แล้วก็ recommendation letters นะครับ ก็คือจดหมาย recommend จากอาจารย์รวมถึง เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบรับรองแพทย์นะครับ เบื้องต้น ยังไม่ต้องนะครับ ยังไม่ต้องส่งเข้าไปนะครับ ก็จะส่งไปก็ต่อเมื่อเราผ่าน first screening นะครับ ผ่านขั้นตอนการสมัครขั้นแรกไปเรียบร้อยแล้ว คิดว่าในส่วนตรงนี้คิดว่านะครับ ทางสถานทูตเขาก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าให้เราเตรียมในส่วนตรงนี้ เพื่อยื่นให้ต่อเขาไปอะไรเงี้ยมันก็ช่วยลดความยุ่งยากอะไรต่างๆของเราลงไป เพราะฉะนั้นหลายคนที่ถามมาในส่วนของใบรับรองแพทย์กับ recommendation letter ต้องขอเลยไหม อันนี้ยังไม่ต้องนะครับ รอผ่าน first screening ก่อนแล้วค่อยดำเนินการก็ยังทันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นประมาณนี้นะ อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วย แล้วพบกันใหม่ใน Morning Share ใน episode หน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ